โอ้ ฝนละลืมครับ ฝนตกอีกแล้วตั้งแต่เช้า ครับสวัสดีครับ เช่นเคยครับผม ก็ มาทนหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องไปถึงไหนแล้ว นี่ครับ โกเบ นู่นครับ อีกคันหนึ่งเมื่อวานก็ลงจากเทรลเลอร์จอด อ่าระบบดีครับคันนี้สวย เดี๋ยวเราเข้าไปปูกระเบื้อง เพราะเขาทำการปูกระเบื้องวันนี้นะครับ อ้าว โอ้ตกใจหมด ขึ้นไปอยู่อะไรข้างบนนู่นน่ะ
ทาสี
ทาสีทาสีหรือลอกสี <laughs> โอ้ขึ้นไปอยู่อะไรข้างบนคนเดียว เหงาไหม คนอยู่ข้างบนเป็นลิงเป็นข้างคนอยู่ข้างล่างควางได้ควางเอาเดี๋ยวหาอิฐก่อน <laughs> หาอิฐก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับให้จานชูเหงาอยู่คนเดียวไป เอ
เราที่ไหนโด
เหงาแล้วเนาะอยู่คนเดียวเนาะ เข้าแล้วครับ เดินมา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  โอ้กลัวยุงเข้า ปิดมุงลวด อ๋อเข้าใจแล้วว่าเขาปิดทำไม
ฟองกันดิ
ฮะ
น้องกันดิ
นั่นแหละ
น้องแดงไม่ยัง
เขา
กาวอยู่แล้ว
เข้าใจแล้วว่าปิดทำไม หลังบ้านก็ปิด
เอ้ยหลังบ้าน
โอ้
อย่างน้องคนมา ลุย น้องคนมาลุย
ปูยากไหม
ก็พอสมควรครับ
ฮะ
พอสมควร
อันนี้ปูตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เช้า
ปูตั้งแต่เช้า
อืม
ตายเลยถ้าเหมาตรังเม็ดละสามร้อยนี่ นี่วันละ
โอ้
<laughs> วันละกี่บาทนี่
โอ้
ฮะ
ถึงเย็นในวันนึงได้สองพันสองพันนึงเด้อ
สองพันนู่นนะสามเม็ดตรังร้อยนะ
เออ เนี่ยแหละ
โอ้
เมื่อเช้ามันหาลายหาอะไรอยู่ไหม
ต้องหาลายอีก
ใช่ โอ้ยถ้า
โอ้ยท่านอย่าวางอย่าวาง เดี๋ยวของบ้านเขาเอา วันนี้เสร็จแล้ว
<laughs> อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณกี่ตารางเมตรนี่
กี่กองอ่ะนับเป็นกองได้เลยกองละตารางเมตรกว่า
กล่องหนึ่งสี่แผ่นอ่ะ
กองละตารางเมตรอ่ะ
กล่องกล่องละสามร้อยเนาะ
โอ้ สามร้อยด้วย กองละสามร้อยด้วยเลย
ไอไอคนคนปูรวยเลยใช่ไหม
คนปูด้วยเลยครับ กองละสามร้อย
แล้ว แล้วเนี่ยถอดออกตอนไหนนี่
ฮะ
เนี่ย
มันมาจะถอดออกเลยเหรอครับ มันมามันแห้งๆกันถอดไปเลย
มันมันแบบไหนไอ
ฮะ
ไอไอตัวนี้ไอตัวนี้เขาแถมมาให้หรือว่า
ว้ายผมไปซื้อมา
โอ้เราต้องซื้อป่ะ
เมื่อผมซื้อมาแต่โดนแล้ว
อ๋อ
ซื้อมาใส่เก็บไว้ใส่งานอื่น
แล้วบางคนเห็นเขาปูเขาไม่ต้องใช้ตัวนี้
มันมันคนละอย่าง
คนละอย่างป่ะ
อืม อันนี้ชั่วกว่าดิ
เห็นเขา เห็นเห็นเขา
ครับว่ามันง่าย
เห็นเขาจับใส่จับใส่เลย
จับใส่ได้อยู่
โอ้ไอ้นั่นมันปูนมันปูนมันปูนในนั่นเนาะ
เนี่ย ไอ้ปูนไอ้โผ
ปูนปูนซาลาเปาใช่ไหม
ไอ้เขาปูไอ้ปูนไอ้นั่นปูนขี้หนู
นั่นแหละ
ทาแผ่นไง
เออแต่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 อย่างนี้มันต้องใส่เนาะ
ปูนแล้วเขาก็ได้ ยังใส่กับใส่กัน
นี่
ครับ
อ๋อ
อ๋อใส่ไปอย่างเขาใส่เพื่อ ของมันเห็นเล่าคน
พอพอให้มัน
อ่าจะลองดูเบิ่งอย่าง
มันมันไม่ไม่มุมอันนี้มันไม่นั่นใช่ไหม
เออเนี่ยจะลองดูเบิ่งกับของมันเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวเดินมาก็
เพราะว่าช่วงช่วงมันไอ้ ไอ้บางแผ่นเนี่ยบางแผ่นมันจะโค้งนี่นะ
อืม
เขาก็ใส่ไป แข็งโตเข้าไปเอาออก ลองไปหน่อยมัน นี่เพราะมันบ่
นี่ต้องใช้ค้อนยางเคาะนะครับเราอย่าไปใช้ค้อนเหล็ก
ตอนเหล็กก็แตก
ใช้ <laughs> ถ้าใช้ค้อนเหล็กนี่รับรอง
ตอนเหล็กก็แตกก็ที สมัยก่อนมีก่อนยางมีแต่ดำก่อน
เออมีแต่ด้ามค้อนเลยเนาะปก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 เนาะ อืม เอาเราเป็น คิว ซี นะครับเรามาเดินตรวจนะครับ คิว ซี ต้องเดินตรวจ
เบิ่งเบิ่งช่วยกันเบิ่งช่วยกัน
<laughs> เดินเดินตรวจทุกตารางเมตร
นั่นน่ะเรา เบิ่งช่วยกัน
แล้ว ซี อี โอ ก็ไปไหนอะวันเนี้ย
ไป บอกนายหน่อยไปหาแม่เขา
ไปหาหมอ
หาแม่เขา ไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียน อืม
ไม่นอนไป
อ่ะนี่ เดี๋ยวตอนปูเสร็จเราก็เอาเหรียญสิบบาทนะเราเอามาโยนดูว่ามันสะดุดไหม
โอ้สมัยก่อน เอาดีๆได้แข่งกันดี
<laughs> เนาะ
แม่นเอาเหรียญ
เห็นเห็นเห็นเขาเอาเหรียญสิบรูดเนาะ
เหรียญ
ฟริวเหรียญสิบอ่ะ
เห็นสะดุดแผ่นไหนกากบาท
เออ
<laughs> มาดูใช้ว่า
ไอ้งานร้อยไอ้นี้มันก็ร้อย
เออ
ไอ้งานร้อยมันก็จะเจ็ดสิบตาหกสิบตา
นั่นแหละ
นิดหน่อยก็อารมณ์รวยไป
เออ เราเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนาะ
อืม
เราก็ให้ให้ให้แค่ ไม่สะดุดก็พอแล้ว
ครับ
ถ้าเอาถึงขนาดนั้นเราตายเลยแหละกว่าจะได้แต่ละแผ่น
รูปมันค่ำแล้วแบบนั้น
อ๋อให้มันชิดมันยาแนวยากดิ
หืม
ให้มันห่างๆยาแนวง่าย
เออ นี่ ก็กระเบื้องมันนี่มันบ่ให้นั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันมีตัวล็อกของมัน
ๆเออมันชิดเกินมันยาแนวไม่ค่อยอยากเข้าเราต้องให้มันห่างๆนิดหนึ่ง
มันบ่งาม
บ่งามอีกแหละ งาม งามงาม
ไม่ชายห่างเกินไปมันเปลืองปูนยาแนว
บ่มันมันบ่งาม
ฮะโอ้มันห่างห่างเปลืองยาแนว
มันเปลืองแล้วมันบ่งามเนี่ยเจ้าเจ้าสังเกตเบิ่งกระเบื้องหน่อยบ่ที่เขาปูห่างๆเออมันห่างมันบ่งาม
เรา เออ นั่นแหละ เราเราบอกว่ามันมันเปลืองยาแนว <laughs>
ห่างมันบ่งาม
เราบอกว่าตาห่างมันเปลืองยาแนวเอออย่างนั้นก็ห้ามชิดชิดไปงั้น โอ้
งั้นเอาแบบไม่ต้องยาเลย
เอาแบบไม่ต้องยาเลย เอาอีกแล้ว ชายบ้านนามานี่คลึกครื้นเลย <laughs> ไม่เงียบเลยใช่ไหม ไอตอนอยู่ด้วยกันสามคนนี่ไม่มีใครคุยกับใครเลยได้นี่
ฟังเพลงอย่างเดียว
โอ้ พอผมมาเนี่ยได้คุยได้คลึกครื้นเลย
ฟังเพลงอย่างเดียว
อ๋อ
มีผู้บอกผมไม่ผู้คุย
อืม เนี่ยอาจารย์ชูเชียร์อยู่คนเดียวอยู่ข้างนอก
ดี สมัยตะกี้มันบ่มีแนว มีแต่ปูไผ ถิ่มลงก็เอาโลด อย่างมากก็ไอ้ ริบบิ้นไอ้ห่อกระเบื้องมากเท่านั้นแหละ
อืมไม่มีหรอก
แบบสมัยตะกี้ ฮะ
ไม่มีแบบนี้หรอกเขาปูเขาก็เคาะ
ว่าว่า มีแต่ริบบิ้นตัดตัดเลยมันจะไม่แห้งกันตะกี้
เคาะเคาะให้แต่เสมอก็เอาเลยแหละ
ริบบิ้นริบบิ้นก็ใส่เลยตะกี้
นั่นแหละ
มันมีแต่ริบบิ้นเลย
อืม
สมัยตะกี้ สมัยผมหัดงานใหม่ๆ
โอ้เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ